ມະເຂືອกัน ต้มห้องเดียวเลยนะต้มห้องเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
มันยังบ่เย็น
อ่ะลงไป
มันมีเดือดปะละ
แล้วเราใครกัน
ใคร ที่เสียหลายหรือบ่พูด
พักลงไปบัดนี้
เขาไม่ดิ
กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในช่องบ่าวยา PhuThaiBanna คือเก่าคือเดิมพี่น้อง นี่ก็ มาดำหน้าวันนี้นะ ก้อนดำก็สิไป คาดก่อนนะ คาดหน้า แต่ว่าบ่ดำก็นี่ ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เนี่ยครึ่งนึงนะก้าเบิดก้อนตัวนี้นะแต่ว่าครึ่งนึงตัวคือใหญ่นั้น มันเหือมันใหญ่ละดำคำระยะนะพี่น้องนะ มือต่อมาแล้วฝนตก ฝนตกละขึ้นมาดำแถวเทิง แถวหลุมนี่มือใดมันก็มีน้ำอยู่เด้ปะก้อน ก็เลยจงครึ่งนึงนั้นละ นะ วันนี้เติมน้ำมันก่อนเพื่อนพี่น้องไหม ก่อนสิไปก็ได้ นี่รถไถ น้ำมันก็เสือตุกมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเบิ่งไข่เบิ่งน้ำมันก่อนน้อยลายฉันเลยนี่ นี่อาสับนี้พี่น้องเอ้ย ล้อถังโลด น้ำก็ ถือว่าแห้งเติบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ บ่ได้ถือน้ำมา กดเบิ่ง เดี๋ยว ใช้งานก่อนก็ได้นะ ขาดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็ เออใหญ่อยู่เลย ประมาณนี้นะ ตัวนี้วักเก่าตัวนี้นะดำแล้วนะ ตัวขาดใหม่นี่วักนี่ โอ้ วักหลายๆนะจักสิแล้วหรือบ่ได้มั้งนี่ นี่ วักกว้างๆหนึ่ง ก่อนอื่นก็จะไปดำตัวนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยดำตัวเฮอน้อยนะ ตัวยังไม่ทันแล้วดำเมื่อวานนี่ ดำตัวนั้นแล้วยังมาดำตัวใหญ่นี่นะ เอาลงมือได้วันนี้พี่น้องเอ้ย เอาสำเร็จไปเฮือนึงพี่น้องเอ้ยเฮือน้อยนี่ วันนี้สิไปโตเฮือใหญ่แล้ววันนี้นะ นี่เฮือนี่ก็แล้วละซ้ำเอา อู้นเฮือใหญ่หูพระตะกาพระนะพุทธพี่น้อง อืม มาเฮือใหญ่นะพี่น้องเอ้ย เอา แต่ขี้แล้วลืมหมดแล้วดอกมันนี้เฮือนี่ ดำเบิ่งก่อน ใหญ่หลายเหือนี่นะ ลุยเป็นลุยแล้วพี่น้อยบุกเป็นบุกนะ ได้เครื่องนึงนี่ก็ได้ หมดมือเครื่องนึงนี่ก็ แต่ยังเครื่องนึงก็จะได้หมดมือจักบ่ละแดดแดดนี่ จะ มีแล้วช้ำก็บ่จัก เดี๋ยวดำเบิ่งว่ามันสิแล้วอยู่บ่มันนี่ มื้อนี้ก็ ถือว่าค่ำนะมื้อนี้ก็ ค่ำคู่มือพี่น้องเอ้ย ไปอันนั้นก่อน ไปเก็บมะเขือก่อนนะ มื้อนี้สิป่นมะเขือกินมื้อนี้นะ มะเขือในสวนพุ่นละมะเขือสองสามกกเนาะไม่ได้หลายดอก ไป เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่ามัน ว่ามันสิได้อยู่บ่คือว่าเฮาไปสวนมื้อนั้น คือเห็นมะเขืออยู่ได้จักยั่งหรือบ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน มืดๆเฮามาสวนก็ได้ นี่สวนนะพี่น้องนะ นี่จะเป็นป่าแตงนะเดี๋ยวนี้นะ แตงกับแตงลายแตงกิ่งนะ ยังมีท่านเป็นนะ มันหาก็เป็นแตะเป็นหาก็เป็นป่านะ นี่นี่คือกงมะเขือนี่นะ จุดมาหานี่ นี่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ปิดเอาก่อน นี่ พอดีอ่อนๆพอดีงาม นี่ ลายอยู่มะเขือก็ได้ พอได้อยู่แล้วนี่เชียว นี่ เบิ้ง นี่ ปิดเอาปิดเอาแล้วนี่ ไว้ชื่อในเชื่อมาพี่น้องเอ้ยนี่เชื่อลงเชื่อเอา ลงเชื่อยังอยู่ อือมาใหญ่ๆงามๆ พูดหากะ นี่ นี่ มาคือกัน ตรงนี้มะเพ็ดเบิ่งนี่ ก่อนอื่นก็ค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ค้างหม้อนี่หม้อ ต้มปลานี่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาดุกตัวใหญ่นึง ปลาต้มปลาแล้วก็ มะเขือต้มห่อเดียวเลยนะป่นห่อเดียว ปิดควันมันออกนะพี่น้องนะ แกะควันมันออก ผ่าพี่น้อง ผ่ากลางผ่ากลาง โอ้มะเขือนี้ค่อนข้างจะแก่เลย มะเขือตัวนี้มาใหญ่นี่ก็อ่อนนึงนะพี่น้องนะ คือนี่ นี่ คือขาวนี่อ่อนเลย เอาปลาลงก่อน เอาปลาลงแล้วก็บาดนี้เอานี่ลงนะเครื่องนี่ลงหลัง นี่ เอาเพชรก็ลงมุมเดียวเลิกเพชรก็ได้ ต้มห่อเดียวเลยนะต้มห่อเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เอา เอาส้มลงไปวันนี้พี่น้องเอ้ย ใบส้มพอดี ตามด้วยไข่สองหน่วย ลงไป เอาบัดนี้ ตัวนั้นก็โพดแล้วไก่ชิชุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนี้มาซอย ซอยหอมก่อนบัดนี้ ซอยผักก่อน อ่าปรุงได้บาทนี้ วันนี้ก็จะได้ตัก ปลาออกก่อนพี่น้อยแยกก่อนนี่ แยกกันฮะ ปลาในสิใบเอาซีนมัน นี่ปลาดุกตัวบางใหญ่ <coughs> โอ้ ก่อนอื่นก็ตำมะเขือเอาแตะก่อนพี่น้อย
สั่งก็มีแต่
นี่ แตะไข่เชื่อวันนี้นะ
มันยังบ่เย็น
เอาลงไป
ตอนนี้ตีนมัน
เอาเอาไข่เชื่อแล้วก็ตำตำไข่ให้มันแตะ
ฉันมีได้ปะละมีมือปะละ
เอาบัดนี้มาใบปลาก็พี่น้อยนี่ เอากลางมันออกนะ
คิดเป็นแนวนี้นะ
ใจกลางมัน เปิดมันนะมา
คิดที่ดินคืออะไร
เอาอันนั้นเก็บมันก็ออกนะ เอาซีนมัน ปลาดุกมีเด้อแถวหน้าจะแถวหลังไม่ใช่เลยหรอก
ไม่ต้องป่วย
ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใหญ่
เอามาได้เอาได้เอาได้ค่ะเอาได้ก็เอาเถอะค่ะ
อืมนี่ตอนมัน แต่เขาเขาเอากลางมันออกนะเขาไม่ได้ปนทั้งหมดเลย ปลาดุกหน้าพี่น้องเอ้ยปลาดุกธรรมชาติ เอ็ดสีเป็นต้นน้อยๆนะ เอาลงเลยบ้านี้นี่ ตำแล้วเราไข่กัน
ใครแล้วก็ปลา โอ้
นี่ มะเขือเอาลงไปมะเขือ แซ่บๆกันเลยกันนะมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย เอาตำเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้บอกหลายๆหนึ่ง
จะเสียหลายหรือบ่คิดนะ
ตัวมาคิดดิบมาคิดเยอะอ่อนนะมาคิดเยอะ มันจักเพชรจักบอดะ
น้อยสิ
มีเพชรก็มีแต่ตื้อมาคิดพงแล้ว ก็ต้อง เชื่อน้ำอีกไว้นะ
มีเสือก็ได้เสือก็ได้ แต่
แป้งนัวพี่น้องเอ้ยลืมชื่อแป้งนัวละลืมชื่อเครื่องปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาลงไปเอาลังก็ได้นะ เอาน้ำปลาเอา นี่น้ำปลา
ทักเหรอไอ้นี่มันจะทักเหรอ
เอาเชื่อนี้แหละ
ยังเตือนแล้วตอนเลย
นี่สุดท้ายพี่น้องเอ้ยนี่ ผักเอาผักลงไปบัดนี้
เขาไม่ดิ เสียท้องหัวไม่ยาก
อืม เอาตำบัดนี้ ผักจะ ค่อนข้างจะน้อยนะผักนะ เอา ซิมมันก็พี่น้องไอ้วันนี้ จางเข้ม โอเคละ ป่นมะเขือล้อมะเขือ
ได้ ได้นั้น ได้เครื่องคุก
กุมหนมืออื่นมุ้นี่ครับมื้อเช้าพุ่นนี่นะ โอ้ได้บอกหลายๆ บงใหญ่พี่มาตัก
อืมจากบุกน้อย แล้ว
อ่ามาเชิญนี้ เอาของกินกาสิประมาณนี้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ป่นมะเขือก็แนวเซอร์มันก็หลายแนวอยู่ แต่ว่าผักกับก็บ่มีหยังก็บ่มีนะนี่จานนี้คือจานมะม่วงพี่น้องเอ้ย ของหวานตัวนี้นะ มามามาพ่อแม่พี่น้องมา แซ่บๆเดียวพี่น้องเอ้ย
อืมสองพัน
ล้ามะเขือ ภาษาบ้านเฮาล้า ตัวนี้ไปครับง่ายๆนี่ พักขนาดนะ โอ้เขาติดมือ
เขาเหลืองจ้า
อืม ถือว่าโอเคเลยนะพักกัน เลี้ยงงานอยู่ช่วงนี้พี่น้อย เลิกแต่ละมื้อก็มืด ยันมัน ยันเพิ่นได้น้องนี่ก็ยันได้ชึ่งอีกนะ
ถึงไปเยอะคือเดียว เดี๋ยวหาเขาไหน เอา ลองเถอะเออปอกไปใคร
เอาวันนี้เถอะ เลี้ยงทางหลุมด้วยนี่แดดนี่
ถ้าของเรายุ่งให้เรายุ่ง เขาเงินเรามีแล้ว
ฝนตกแล้วเลี้ยงเทิง ตุยคำใหญ่ๆพี่น้อย นี่ ตุยขึ้นมามา แซ่บๆพี่น้อย อืม คักนะ มีคักตัวมีมีผักกับ เลี้ยงงานช่วงนี้กะ จังน้อยนี่ สารัตนาเพิ่นได้น้องนี่ก็ยัน ได้พักอีเด้พี่น้องเอ้ย พักยันได้เป็นทิศผู้นี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ลุยต่อผู้เดียวบัดนั้นนะ เขากะ กาก็ถือว่านับมือนับแก่ละ หาเริ่มยาวแล้วบัดนี้ ถือว่าช่วงนี้นี่ ยังหงายอยู่ฮะมันยังไม่ทัน ยังไม่ทันยาวไปเลย กาพอดีรกพอดีดำเดี๋ยวนี้นะ จังน้อยอี ประมาณ ทิศสองทิศต่อหน้านี้ น่าจะดึงพืชเดี๋ยวนี้นะ ตุยขึ้นมามา คำโตโต กินคำเลิกก็คักอยู่ กินข้าวยาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาของหวานเข้าหลังนะบัดนี้นะ นี่มะม่วง หวานคักเลย อู้เสียงเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้นพี่น้องเอ้ยจะว่าติดกับยักษ์นี่นะ อืม อ่ะไอ้เรื่องยามัน ของหวาน อืม คักนะ ก็โอเคอยู่เลย ก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มพี่น้องเอ้ย เอา สั้นกาคลิปนี้กาจี เอาซ้ำนี้เลยนะ ก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่สำหรับนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะ อ่ะบ๊ายบาย ลาก่อน